ตรียมนะ <laughs> ถ่ายแล้วเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายนะครับ พี่ต่าย พี่ต้อม น้องอันดานะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันที่วันอาทิตย์ที่3ธันวาไม่ใช่3ธันวา3มกราคมพศ2564ครับ ก็วันนี้นะครับก็จะหยุดงานอีก1วันนะครับ พี่ต่ายกับพี่ต้อมน้องอันดาก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านอยู่สวนนะครับ แต่วันนี้ เราจะไปดูนะครับสถานที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวกันบ้างเผื่อมีใครมาไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไม่ได้
ก็อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับรถติดมากๆ อันนี้คือไม่ได้วิ่งเลนซ้ายนะนี่คือเราจะออกซ้ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวรถมาแบบ
อันนี้แยกกระสังนะครับ ก็ตอนแรกพี่ต่ายพี่ต้อมมาจะออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่ได้ออกมากี่ โอ้โหมาตอมเตียงดูขนาดโอ้โหรถติดถึงนี้ จะได้ยูเทิร์นไหม ก็สถานที่แรกที่พี่ต่ายมานะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าสวนคุณปู่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ ร้อนแดดหลบแดดก่อน เอาไม่ไปพอแม่
ไปด้วยกันเนี่ย
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ชอบมาโดยปกติแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย เขาจะมีการปลูกข้าวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างว่าแหละอันนี้น่าจะเป็นดอกเหลืองแทนไหม แต่ว่าโดยตอนนี้คือปกติแล้วก็คือจะ ข้าวเกี่ยวไปแล้วนะครับก็รอปลูกอีกฤดูต่อไปก็คือเขาจะมีบ้านต้นไม้มีอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเห็นข้างในเขาก็จะมีกาแฟขายนะ อันนี้จะเป็นสวนคุณปู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไงถ้ามีโอกาสถ้าธรรมชาติดีๆเดี๋ยวพี่ต่าย <laughs> ตอนนี้เขามีข้าวมีอะไรพี่ต่ายมาถ่ายให้ดูครับ ก็เขาจะมีเหมือนกับ สถานที่ที่ให้ถ่ายรูปอะด้านหน้า แต่ว่าคือที่จอดรถนี่ค่อนข้างจะน้อยนิดหนึ่ง อันนี้พี่ต้อมน่าจะไปซื้อกาแฟนะครับ มาต้อมถ่ายรูปไหมถ่ายตรงไหน ได้เอามาไหม
อยู่ในรถไง
อยู่ที่รถมีไหม
มี
อ๋อเดี๋ยวไปเอาให้แป๊บหนึ่ง
ตรงนั้นนะที่พับมืออะ
คือ อันนี้คือเป็นมาตรการของเขานะจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ <laughs> แป๊บหนึ่งพี่ต่ายไปเอาหน้ากากอนามัยกัน ถ้ายังไม่ได้เกี่ยวข้าวเนี่ยอันนี้ถือว่าสวยสวยมากๆนะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมา คือเอาลืมบอกว่าอยู่ตรงไหน จะอยู่โทษเส้นถนนบุรีรัมย์นางรองนะครับ ออกจากตัวบุรีรัมย์ประมาณสัก10-13 กิโลเมตรประมาณเนี้ย วิ่งเส้นนางรองครับ เดี๋ยวจะมียูเทิร์นอยู่ แป๊บหนึ่งแปลหน้ากากอนามัยก่อน โอ้โหอันดาแน่ใจนะว่ากินหมดมันใหญ่ขนาดนี้
หนูไม่แน่เท่าไหร่
อัน นี้สั่งอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่สมูทตี้
โอ้โหทำไมอันนี้กี่บาทเนี่ย
75 บาท
นี่ก็ไม่แพงไม่แพง อร่อยไหม
เป็นไงบ้าง
ยังดื่มเข้าไม่ได้
ลองดิ
ก็สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะครับก็มาเขาจะมีเครื่องดื่มมีอาหารอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปหลายที่มาที่นี่เลย
ไหนไหนมาแม่จะถ่ายรูปให้
จะมีป้ายบอกนะครับ มีป้ายบอกออกมาจากบุรีรัมย์
ให้ข้าวปุ้นดูข้าวปุ้นจะได้อยากมา
มาต้อมติงว่าอาหารปลาตรงไหนนะ
นี่ไง
ไปเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันอย่างนั้นนะไป
เย้ ไปจิ้งจริงจ้ากัน
แต่ก็มีอาหารปลานะ แต่ไม่ใช่ฟรีนะ10 บาท เอามาต้อมจ่ายตามตรงไหนอะ
เออตรงนั้นเลยหยอดได้เลยค่ะ
ตรงนี้จริงเหรอ
อันดาหยิบไปหนึ่งอันหนึ่งอันพอ
ดูแล้ว
ได้ไหม
ไม่ถึง เดี๋ยวต้องยืดตัว
ไป อันนี้ก็จะเป็น <laughs> เครื่องใช้หนังไง ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ ที่เขาทำมาไว้เผื่อใครอยากให้อาหาร อ๋อ เราคิดว่าไม่มีที่จอดรถที่ว่าที่จอดรถแคบมาต้อมที่จอดรถมันอยู่ฝั่งโน้นอันนี้ปลานะ ปลาสวาย อันนี้พี่ต่ายน่าจะเอาไปไว้ที่นา น่าจะดี โอ้โห โอ้โห อันด้านหนูไม่ให้ใกล้ๆลูกจะได้เห็นใกล้
ฮะ
ๆเนี่ยโยนใกล้ๆเนี่ยลงขอบๆเนี่ย ถ้าโยนไปไกลมันก็ไปไกลเราก็ไม่เห็นปลาไง
เห็นเลย เห็นอะไรอ่ะ ปลามันชอบไม่มาดิฝั่งนี้โยน
มาในฝั่งนู้นยังมาเลยไหมนะ
มาเต็มเลยอะ
ก็ตอนนี้พี่ต่ายนะครับ ก็มาถึงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาต้อม
เขากระโดด
เขากระโดง ก็จะมีที่ให้จอดรถนะ ข้างล่าง เนี่ย ตอนที่กำลังมาตอนเนี้ย ตอนแรกพี่ต่ายจะลงก็บอกเลยขี้เกียจไม่ลง <laughs> แล้วทีเนี้ยคือเหมือนเวลาเรามาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ขออนุญาตอยู่นี่เลยละกัน เดี๋ยวไปถ่ายทีเดียวข้างบนเลย เขาก็จะมีเนี่ย มีบันได ให้เราเดินขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นบันไดไหมเนี่ย พี่ต่ายไม่แน่ใจว่ากี่ขั้นนะ
ระวังมอไซค์ ระวังมอ
อันนี้ไม่แน่ใจว่า เนี่ยบันไดตรงนี้บันไดตรงนี้ เนี่ยเดินขึ้นเนี่ยตรงนี้ อันนี้ไม่อันอ๋อนี่มีอันนี้มีตรวจอุณหภูมิด้วยแป๊บนึงนะ
อันน่ะ ค่ะ
อันนี้เขาจะมีวัดอุณหภูมิเลยนะช่วงนี้ช่วงโควิด
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับขึ้นบนเขาครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ แต่ก็ถือว่ามาตรการของบุรีรัมย์นี่
แจ๋ว
แจ๋วเว้ย <laughs> เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้พี่ต่ายไม่ได้ลงนะ เดี๋ยวขับรถขึ้นไปข้างบนทีเดียวเลยอันนี้เขาจะมีทางขึ้นไม่สับสนนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าทางก็จะเป็นวันเวนั่นแหละคือไม่ได้มีทางรถสวน ก็เป็นธรรมชาติมากๆเดี๋ยวเงี้ยพี่ต่ายขออนุญาตขับรถขึ้นก่อนละกันนะครับ ก็ตอนนี้พี่ต่ายมาถึงที่จอดรถแล้วคือไอ้นี่ยังไม่ได้ถึงบนเขานะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปแต่พี่ต่ายไม่กล้าถ่ายเขา <laughs> ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าปากปล่องภูเขาไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคือพูดง่ายๆอ่ะบุรีรัมย์เป็นแค่จังหวัดเดียวนะครับที่มีภูเขาไฟ เนี่ยแล้วตรงที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะ
ระวังเดินตามโตนะคะ ตามโต
แล้วมันก็จะมีแม่นักท่องเที่ยวเขาจะมาถ่ายกันอย่างเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่ามาจากที่จังหวัดไหนนะ
ขอแม่ด้วยค่ะ
ถามว่าพี่ต่ายทำไมถึงเวลามีที่คนอยู่ไม่ค่อยถ่ายเลยอะไรเงี้ย <laughs> ตั้งแต่ไปเที่ยวมาเมืองนอกมาแล้วถ่ายติดรูปคนเงี้ยคือฝรั่งขอให้ลบอย่างเงี้ย <laughs> ตั้งแต่นั้นมาโอ้สิทธิ์ความเป็นส่วนตัวนี่สูงมาก อันนี้ก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าใครอยากมานะครับอันนี้คือจะเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะที่พี่ต่ายมาถ่ายให้ดู
อืม โอ้แม่
ตั้งแต่ทำไมมันต้องสีใจอยู่จะไม่สนใจ สนใจที่มาล็อกอยู่ตรงนี้
คือแต่ก่อนเนี่ยไม่เจริญขนาดนี้นะอันนี้พูดเลยแต่ว่าตอนนี้โอ้โหอันนี้ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ก็สำหรับใครที่มาไม่แนะนำให้โดดเล่นนะ
ไม่ไม่เคยถ่ายรูปแม่
มา
อันนี้จะเป็น
แป๊บหนึ่งลูกค้าโทรเข้ามา ก็เมื่อกี้มีลูกค้าโทรเข้ามานะครับก็จากเกาหลีใต้ จะกดรับสายแต่ไปกดตัดสาย เวรคำจริงๆ ก็เดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่โทรเข้ามาใหม่ รอเห็นลูกค้าโทรมาตอนพี่ต่ายนอนหลับไงเห็นโทรเข้ามา2สายแล้ว แต่โทรกลับแล้วนะครับมันคิดว่าไม่สามารถโทรได้ อันนี้ก็ภาวนาให้ลูกค้าโทรกลับมาอีกรอบนึง ก็จะเป็นตรงนี้เลยตรงนี้เลย อันนี้ที่พี่ต่ายไม่แนะนำให้โดดเล่นเพราะว่ามันสูงนะ <laughs> มาต้อมหลบหน่อย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นก็เรียกว่าเป็นสะพานแขวนนะเวลาที่เราเดินเนี่ยอารมณ์ก็จะโยกๆเลย ไม่แนะนำสำหรับคนที่กลัวความสูง
เรา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีคนลูกเอ้ยฝั่งนี้ ยืนตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ไม่มีคน
นี่ถ่ายรูปสองแม่ลูก
จับตรงนี้
หนูเซเยว
จับได้เออจับได้
กลัวจังเซ
จับได้ลูก
ไม่จับหนูได้
จับได้
ก็เดี๋ยวสักพักพี่ต่ายจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
เอาถ่ายให้แม่หน่อยอ่ะ อันดา
อันนั้นถ่ายแม่ลูก
อย่าห้ามจับดีๆเดี๋ยวตกนะคะ เออแค่ตรงนั้นแหละ
ก็สำหรับใครที่มานะครับจังหวัดบุรีรัมย์พลาดไม่ได้นะครับที่ เขาเรียกว่าเขากระโดงแล้วกันนะครับคนบางคนจะเรียกวัดอะไรนะวนอุทยานอะไรเงี้ยแต่ว่าเรียกยากเกินเอาเขากระโดงนี่แหละรู้กัน
มาสองลูก
มาเที่ยวเขากระโดงเขากระโดงไปทางไหนก็บอกแค่นั้นแหละ
ลูกคืออะไรเนี่ย
ครับก็เรียบร้อยเอาล็อกรถหรือยังวะเนี่ย <laughs> ก็เรียบร้อยตอนนี้พี่ต่ายก็มาถึง ด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีลานจอดรถให้อย่างนี้เลย เนี่ย ก็จะมีลานจอดรถให้นะครับเราก็สามารถจอดได้ครับสะดวกสบาย ห้องน้ำอะไรมีเรียบร้อยนะ คือข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ พี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรก็คือน่าจะเป็นพระภัทรบพิตรไหมไม่แน่ใจนะ แต่ก่อนองค์ท่านจะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็นสีทอง ถ้าเราขึ้นมาข้างบนจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราขึ้นมาข้างบนก็โดยรอบนะครับก็จะเป็น เห็นวิวของตัวเมืองบุรีรัมย์แทบจะทั้งหมดนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า บันไดที่ขึ้นมาจากข้างล่างก็จะเป็นแบบไหน ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นได้นะใครขยันก็เดินขึ้นมา <laughs> แต่พี่ต่ายคนหนึ่งเราไม่เดิน ครับ มีบันไดเดินขึ้นมาแล้วก็ ตัวนี้อันนี้เป็นเขตโบราณสถานนะครับ เนี่ย อันนั้นก็จะมีเขาเรียกว่ารอยพระพุทธบาท เนี่ย หักนะเขากระโดงก็จะเห็นถ้าเรามองไปจากนี้นะครับ ดูนะเนี่ย ก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็น ก็จะมีสนามเขาเรียกสนามไอโมบายเก่าอ่ะ ของบุรีรัมย์อ่ะครับของทีมบุรีรัมย์เห็นไหมที่พี่ต่ายถ่ายตรงเนี้ย ที่เป็นเหล็กๆอ่ะก็อยู่ตรงนี้ก็มองเห็นเลยนะครับเนี่ย ห้องน้ำมีนะครับมีบริการแล้วก็พวกเครื่องดื่มอะไรก็มีเหมือนกัน หินลอยน้ำ หินบะซอนบะซอนหินบะซอนตั้งแต่สมัยเรียนละเคยได้ยิน อันนี้คือบอกเลยมีแค่บุรีรัมย์ที่เดียวนะ เนี่ย อันนี้เราสามารถมาไหว้ขอพรได้นะเดี๋ยวพี่ต่ายไปดูฝั่งนู้น เขาถอดรองเท้าเราก็ต้องถอด อันนี้ปีใหม่นักท่องเที่ยวมาเยอะนะเยอะพอสมควร เยอะกว่าปกติเลย อันนี้คือเป็นระยะห่างนะ นี่เฮ้ยโอ้มาต้อม
เขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
อย่าบอกนะดูดน้ำไปใส่อ่าง เนี่ยก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับนี่ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆสวยมากๆแค่มีจังหวัดบุรีรัมย์ที่เดียวนะครับที่มีเขากระโดงที่มีเขากระโดงก็ถูกนะ <laughs> ที่มีภูเขาไฟ เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวเมือง อันนี้ก็จะเป็นองค์พระนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จน
ไม่
ก็เดี๋ยวไหว้พระไปด้วยกัน
ตอบก่อนให้คุณผู้ชมที่มา ดู
มาได้นะครับอุดบอกเขาเลยว่าถามทางเลยว่ามาเขากระโดงอะไรเงี้ย คือเราสามารถตั้ง GPS มาได้อยู่แล้วพิมพ์เข้าไปใน Google ก็ได้ครับบอกว่าเขากระโดงบุรีรัมย์เดี๋ยวขึ้น ไหว้พระไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายไปไหว้พระก่อนแล้วกันแล้วก็จะไปนาแป๊บนึง ยังไม่อาหารปลาเลย เขาไหว้พระส่วนเราไปเข้าห้องน้ำ เฮ้ยแต่ว่าห้องน้ำถึงเป็นสาธารณะเขาสะอาดมากนะ มาต้อมเต็งมาดูเนี่ยมาดูชื่อต้นเนี่ย
นี่นะมาดู
เฮ้ยอะไร
เนี่ย
โยนีปีศาจ คืออะไรอะ
ไม่รู้
ฮะ
อันนี้ใครพลาดที่ใครนี่ มาเนี่ยต้องมาดูต้นนี้ให้ได้นะ <laughs> ไอ้ต้นเนี้ย
อ๋อนี่มัน
ต้นหีสี
<laughs> อันดา <laughs> ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> มันมีตรงไหนเขียนไว้วะ <laughs> อ่ะโอเคอ่ะมาดูต้นนี้ให้ได้อย่าลืมใครมาบุรีรัมย์อย่าพลาดมาดูต้นนี้เด้อ